เอาละครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม PlantvsZombie ภาคสองครับ เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปครับ ผมเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานนะ เมื่อวานที่วันที่สิบหก วันนี้ผมกลับมาจากการไปเที่ยวมาแล้วนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปของวันนี้นะครับ ผมจะลงวันนี้ตอน คู่คนก็น่าจะดูตอนหกโมงครึ่งแหละ ผมจะลงตอนหกโมงยี่สิบทุกวัน หรือหกโมงครึ่ง แต่ลง แต่ถ้าบางวันก็ลงดึก หรือบางวันก็ไม่ได้ลงเพราะลืมลงเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เราก็มาต่อจาก การที่เราได้วอลนัท infinite ก็คือวอลนัท recharge ได้ วอลนัทโฮโลแกรม โอเค ก่อนที่จะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะดูคลิปของผมเป็นคนแรก โอเคนั้นเราก็มาเริ่มเลยที่ด่านที่สิบห้ามันจะเป็นด่านมินิเกมนะ โอ้ยอย่าให้ส้มตายด้วยด่านนี้ โอเคได้อยู่ เราต้องเอาวอลนัทไปด้วยนะ อืม กับไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ไหนวะ บรอกโคลี่ฉัน นี่ไง แล้วก็ดอกทานตะวันเอาน้ำแข็งมาแช่แข็งมันก่อน แล้วก็นี่สตาร์ทพวกมัน แล้วก็อะไรอีกนะ เลเซอร์ที่หวังมายิงทะลุ อ้อแล้วก็ใบ นี่แค่นี้แหละ นี่ก็เอาอยู่ แค่มีบล็อกโคลี่ ก็เอาอยู่แล้ว นี่นะเราจะปลูกดอกทานตะวัน ตรงนี้ดีกว่า นี่ก็เป็น เอาเป็น เอ่อ โฮโลแกรม โฮโลแกรมไว้โฮโลแกรม แล้วก็เอาเป็นดอกทานตะวัน ไว้ตรงนี้ เร็ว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 ขึ้น เร็วเร็วเร็ว เลเซอร์วางไว้ แช่แข็งตัวนี้ไว้ก่อน โฮโลแกรม เลเซอร์จัดการหน่อย หนึ่ง โอเคตาย แล้วก็ เอาอีก นี่ บินไป เอาตายหมดแล้ว ไม่เป็นไร อืม ยังไงเอาไปกิน โจมตีมัน ในความเร็ว โอเคตาย ปัก โจมตี เออ บินไปให้หมด โจมตีแบบนี้ ตึกตึกตึก เปลี่ยนดีกว่า ไม่แข็ง เอาเขารีบวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอานี่ ติ บินไปให้หมด อันติ ดึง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 ตึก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 ตาย อืม ต่อย เอา วางผิดตัว ต่อย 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 อืม แข็ง โฮโลแกรม ต่อย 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 เออ ตาย เรียบร้อย ได้เขตชิ้นส่วนมาแล้ว จึ๊บ ข้ามเลยแล้วกัน ได้อะไร ไม่พอหรอก ไม่ได้ตามกิจกรรมประจำวันอ่ะ มันจะมีให้เล่นอยู่ โอ้ รู้สึกว่าด่านนี้มันจะบังคับให้เล่นนะ วันนี้ในบรอกโคลีเลยด่านนี้แล้วเล่นบรอกโคลี โอ้ มาแล้วเว้ย ตรงนี้ โฮโลแกรม ต้มข้างบน มีข้างล่าง อืม หนาม ส้มตรงนี้ ส้ม ปลูก ปัก ปัก โฮโลแกรม โฮโลแกรม โฮลัสโฮโลแกรม ส้มสามารถเคลียร์พื้นที่ได้นะ ใช้ไฟเพนฟูดเนี่ย อันนี้ไว้ใช้ตอนนั้นมากันเยอะๆ แบบนี้ไง ไฟ มาแล้วเนี่ย บึบ บึบ เล่นหมด เรียบร้อย เอาใช้ตรงวอลนัทมั่งดีกว่า มาละ ช็อตก่อน ปึ๊บ เคลียร์พื้นที่ ตึกตึก กระเด็นหมดเลย ไป มา อืม อันติ อันติ ตึกตึกตึก เรียบร้อย ชนะไปด้วย อย่างรวดเร็ว แบบนี้ อ้า มีเพื่อนใหม่ให้ลองเล่นเว้ย แต่ไม่ใช่ดอกทานตะวันเนี่ย เคยลองเล่นแล้ว มันก็แรงแหละ แต่แค่มันเปลือง ถ้าดอกทานตะวันผลิตมาไม่มากพอ มันก็เล่นไม่ได้ มันต้องแบบ เล่นมันตัวเดียวเลย แล้วไม่ต้องกดคลิก ก็ขี้เกียจกดคลิกเลย แล้วมันบังคับนี่ไง ปลูกดอกทานตะวันตัวนี้ด้วย นี่มันบังคับให้เล่นดอกทานตะวันอย่างเดียว โอ้ย มีดอกสองหัวอยู่ โอเคงั้น อันนี้ก่อน แข็งก่อนเลย ไม่ปลูกแล้วกัน เดี๋ยวเอาดอกทานตะวันก่อน นี่ครับ ปึ๊บ ตาย ก็วางไว้ตรงนี้ อืม ปึ๊ก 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 อืม ปึ๊ก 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 ทานตะวันหน่อย ปึ๊ก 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 ก็ขี้เกียจกดเลย ปลูกดอกทานตะวันแทนแล้วกัน ปึ๊ก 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 หนึ่ง สอง สาม ตาย หนึ่ง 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 กดดิ ปึ๊บ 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 ตายหมด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หลบไปก่อน ไม่ต้องกดด้วย ใช้ตีดู โอ้ย มันยิงออกนอกเลยนี่หว่า อันติโคโลแกรมก่อน ก็อันตินี่ อันติ ดูซับดอกทานตะวัน ยิงรัวๆ ยิงรัวๆหน่อย ปึ๊บ อืม เอากดไม่ได้อะ เออ ตายสักที นี่ไงได้มาแล้วห้าสิบบาท เอ้ย ห้าสิบดอกทานตะวัน เป็นท่าสายฟ้าเฉย ควรจะเป็นท่าแสงอาทิตย์นะ มันใช้พลังงาน คอมโบ แต่มันเหนื่อยตรงกด มันต้องเล่นเอง เหมือนกับตัวนั้นอะ อะไรวะ ตัว ตัวปืนใหญ่อาร์เซนอล ตัวที่มันยิงเป็นโคโคนัท โอ้ ทางนี้คือแบบมอน ตัวนี้เราต้องเอาเลเซอร์ไปยิงทะลุ ได้ แล้วก็ ตัวอะไรดีวะ อืม เอานี้ดีกว่า แล้วก็ ทุเรียนไป แล้วก็เอาอย่างหนึ่งคือน้ำแข็ง น้ำแข็งกับ โฮโลแกรม ไปเลย ถ้าโฮโลแกรมอยากอัพเยอะๆนะ มันจะได้ recharge เร็วๆ แล้วมันก็จะอึดด้วย อัพเลเวล โอ้ย รอบนี้มีภารกิจให้เก็บ แสงอาทิตย์ให้ครบ อุ้ย วางผิดจุดไม่เป็นไร มาละ นี่ไง จริงด้วย โปรแกรม โปรแกรมวางไว้ตรงนี้เลย อืม ไม่ใช้วอลนัทนะ ใช้ถั่วลันเตาดิ พูดผิด แล้วเราเอานี่มาไว้ตู้เรียน ลืม ใช้แข็งไว้ตรงนั้น เปิดไฟ โปรแกรม เร่งหน่อย แสงอาทิตย์ หมุนมาแล้วเนี่ย ลืมไปเอาเช็คแข็งมา แต่ไม่เป็นไร ตรงนั้นมาแล้ว โจมตี ปลูก โจมตีมันเร็วๆ ปลูกนี่ มาตรงนั้น โอเค โจมตีเร็ว ไม่เงยมันเอาไปแล้ว มันไปหมดแล้ว ฮึบ ก่อน ไม่ครบเลยอ่ะ มันจะไฟนอลนั่นอ่ะ เอาหน่อย เอาหน่อย แสงอาทิตย์ โอเค จะครบละ โฮโลแกรม ช่วยด้วย ข้างบน อืมเดี๋ยววะ อันนี้นะกัน ปึ๊บ ตึบตึบเอามันตายก่อน จบเรียบร้อย อ่าที่สิบเก้าตอนนี้เราจะอะไรอ่ะ ให้ถ้วยรางวัลเหรอ โอ้ยจะจบแล้ว โอ้ใกล้จะจบด่านนี้แล้วเว้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปหน้าจะเป็น Plants vs Zombies Hero นะ เราก็เล่นวนไปอยู่นะ แต่ผมได้แอบ ไปเล่นอีเวนต์ประจำวันของมันอะ ได้ตัวละครใหม่เพียบ คือพยายามจะเก็บเพชรเพื่อซื้อการ์ดอะ เล่น เล่นอะไรก็ไม่ชนะสักทีอะ <laughs> เล่นลองเล่นกับบอทแบบ random เล่นไม่ชนะการ์ดมันไม่ดีเกิน หรือถ้าการ์ดเรียงจัดมาแล้วตอนต้นต้นเกมมันไม่เรียงดีมันก็ นั่นแหละแพ้ก็คือการ์ดไม่ดี เราต้องถ้ามีการ์ดดีคือต้องแบบมีการ์ดเพิ่มแบบพันตะวันอันนั้นดีมาก ใน Plants vs Zombies Hero นะ แต่เรามีตัวละครใหม่เพียบเลยแบบไอไอเกมนั้นอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ได้พืชใหม่ก็ เป็นกระจกนะ กระจก ดูดแสงแสงอาทิตย์ แล้วยิงออกมา โอเค ก่อนที่จบกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อได้ดูคลิปของผมเป็นคนแรกสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้แล้วกัน